ซึ่งก็ ยังต้องรบกวนรอดเหมือนกัน รบกวนให้พาหมอไปส่งที่ปากทางจะเดินแล้วก็ไปรับนะอันนี้ก็นอกจากนี้เราก็มี แนะนำน้องหน่อยน้องตาลนะครับ น้องตาล ครับ น้องตาลนี่เป็นประชาสัมพันธ์นะประชาสัมพันธ์นะครับ แล้วก็ ที่มาส่วนกลางมีใครกัน โจ้ไปไหน อ้าวโจ้นี้เป็นผู้ที่ดูแลเรื่องการเงินงบประมาณของโครงการทันตกรรมเขาอยู่ฝ่ายการเงินนะครับอยู่ฝ่ายการเงินนะ แล้วนอกนั้นก็ อ้าว อ๋อสมพิษนะครับอันนี้ก็เป็นอยู่งานบุคลากร นะครับอันนี้ก็ดูแลเรื่องอัตรากำลังและแรงต่างสำหรับน้องๆที่อยู่ใน ทีมนะยืนโชว์ตัวก่อนแล้วกันนะครับนะโชว์ตัวหน่อย ยืนหน่อยนะเดี๋ยวผมเรียกชื่อแล้วก็ยกมือแล้วกันนะ คุณจู ครับคุณจูนี่ก็ปีนี้ขอลาไปจะเป็นอบตมั้งนะ ก็ขอให้โชคดีนะให้โชคดี สดที่เป็นผู้ช่วยทันตแพทย์นะครับก็ตอนนี้ก็เป็นกำลังสำคัญที่แทนน้องเอ็มเมื่อก่อนมีเอ็มนะ ของนี่ชื่อจริงชื่ออะไรจำไม่ได้ ปัญญานะครับ ทูน แล้วก็ผู้ช่วยพ่อครัว ยิ่งศักดิ์นะฮะนี่ก็เขาลาไปเปิดร้านอาหารนะหลังจากที่ฝึก ฝีมือดีมากแล้วนะ แล้วพ่อครัวตัวจริงอยู่ไหนครับ ป๋องนะโอเค น้องอีกคนหนึ่ง ที่มาใหม่ถาวรครับ หมดหรือยังเอ้า